หมูยังมีรอยเขียนอยู่เลย
อันไหนขาหมูเขายังงงๆเลยอันไหนขาหมูอันไหนขาส้ม น้ำจิ้มสไตล์แบบซีฟู้ดนะผสมกับสไตล์แบบลุงเอ็มจีนหนึ่ง เข้ากันมากเอาจริงๆเอาจริงๆ
โกหก
สวัสดีครับทุกคนผมยุนนะครับปังกับสมิดายรบุญเป็นเกาหลีอยู่ที่บ้านนอกนะครับ
ค่ะ
จันอุ้ย
อะไรคะ
เธอมุกนี้ไม่ตลกเหรอ
ไม่ตลกค่ะ
สวัสดีครับไม่ตลกเหรอ
เฉยๆค่ะ
ผมก็คิดมาประมาณหนึ่งคืนนะครับทุกคนมุกนี้นะ <laughs> ไม่ตลกเหรอ
ต้องถามคนดูค่ะ
<laughs> วันนี้นะครับทุกคนผมก็ใช้ขาหมูนะครับเพราะว่าจะทำขาหมูทอดเบียร์
อืม
แต่อันเนี้ยแบบใช้เวลานานนะครับทุกคนต้มสองชั่วโมงตักแต่สองชั่วโมงอะไรเงี้ยแล้วก็ทอดเดี๋ยวกว่าจะได้กินนะก็เลยวันนี้เราตื่นเช้าหน่อยนิดนึง
ค่ะ
ผมก็เห็นไหมครับ
เตรียมน้ำแล้ว
เตรียมน้ำเรียบร้อยแล้วผมก็นั่งนั่งรอส้มมานานแล้วแต่ว่าส้มอ่ะไม่มาเพราะว่าอะไรสนใจกระเทียมอย่างเดียวไม่สนใจผม
ไม่ใช่ค่ะเก็บบ้านเก็บบ้าน
แล้วก็รีบๆใส่ก่อนนะเพราะว่าวันนี้ต้องใช้เวลานานนะครับทุกคน
ใส่อะไรบ้างคะ
นี่รากผักชีรากผักชีแล้วก็กระเทียม แล้วก็อันนี้พริกไทย
ใช่คะ ค่ะ
อันนี้ก็เหมือนเหมือนกันแค่นี้ก็เหมือนเหมือนกันนะ
มันเหมือนกับอะไรคะ
เหมือนแบบข้าวหมูธรรมดา
อืม
ใส่ขาหมูก่อน
ใส่เลยเหรอ
ใส่ไปก่อนไงตัวตัวนี้น้ำเดือดแล้ว
อ๋อแล้วก็อะไรคะขาหมูท่อนบน
ช่วงนี้หมูแพงใช่ไหมครับทุกคนแต่ว่าเราว่ากินทั้งขาเลยนะ หนักนะเนี่ยหนักมาก
จมน้ำไหมคะเนี่ย
จมเดี๋ยวจะจมแล้วก็ไม่จมนะครับทุกคนยังขาดไฮไลท์ใช่ไหมครับไฮไลท์ก็คืออันนี้ต้องเซ็นเซอร์หรือเปล่า
ค่ะ ต้มตอนนี้เหรอ
ชันชัน
ไม่ต้มตอนนี้เหรอ
ใช่ผมไม่รู้นะทำไมต้นต่อมาใส่เบียร์
อืม
แต่ว่าที่เกาหลีก็ก็บางทีใส่นะใส่โซจูนะใส่โซจูเพราะว่าอะไรทำให้แบบไม่เหม็นขาว
เข้าไปข้างในเนื้อ
แล้วก็ทำเออแล้วก็ทำให้แบบเนื้อนุ่มนิ่มกว่าอาจจะ
อืม
เบียร์ก็เหมือนกัน
อืม
ลองดูลองดูแล้วกัน
ต้มไวน์ได้ไหมคะ
อ๋อ
ต้มไวน์ได้ไหมคะ
ไวน์คือ
ไวน์
ไวน์ถ้าเธอไม่ตังก็ใส่ไวน์ไปดี
<laughs>
แต่อาจจะเบียร์โมกโมกันนะเพราะว่าเบียร์ก็มาจากข้าวใช่ไหมครับทุกคนทำให้แบบผมด้วย อ๋อ
ใส่เยอะแค่ไหนคะ
ไม่รู้ว่าเขารู้สึกเสียใจมากอ่ะจริงๆอ่ะหนึ่งกระปุกอันเนี้ยทำให้ผมแบบมีความสุขได้นะ
หนึ่งกระป๋อง
เขาบอกว่าอะไรเมื่อกี้
หนึ่งกระปุก
หนึ่งกระป๋อง <laughs> จริงๆหนึ่งกระป๋องอ่ะเบียร์หนึ่งกระป๋องทำให้ผมมีความสุขได้นะ
ค่ะ
แต่ใส่แบบอาหารอย่างเนี้ยผมก็ไม่ถูกใจแล้วว่ารู้สึก
ไม่เป็นไรค่ะเหลือกระป๋องหนึ่งไงเหลือแต่กระป๋องไงในมือเธอเอาไปเธอจะทำอะไรก็ทำดิ
ตรงไหน ใส่น้ำเปล่ากินเหรอ แล้วก็จบแล้ว
ค่ะ
แค่นี้ใช่ไหมครับทุกคนแล้วก็ปิดฝา รอประมาณสองชั่วโมงนะ
จ้ะ
แล้วก็เดี๋ยวค่อยเจอกันไม่ไม่ใช่
ทำไมคะ
แล้วต้องมีอะไรทำ
ทำอะไรกัน อียูนหลอกเขา
เมื่อกี้เมื่อกี้ทุกคนไม่เห็นหน้าส้มใช่ไหมครับส้มกำลังจะแบบมีความสุขที่สุดไหนหรอก
<laughs>
ถือกล้องแล้วก็อย่างเงี้ยเพราะว่าแบบนอนได้สองชั่วโมงใช่ไหมครับฝันไปเหอะไม่ให้ทอนอนหรอกเรามีมีมีอะไรทำ
ทำอะไรกัน ทำอะไรแล้ว
มา
ทำอะไร
เป็นเพื่อนให้หน่อย
ทำอะไร
เราไม่ลืมหรอ
ลืมเน่าแล้วลูกนั้นน่ะ
ไม่เน่า
หูดำปีขนาดนี้เน่าแล้วอียูน
จริงเหรอแต่ว่าอาจารย์นี้เน่าก็ได้แต่ว่าอันนี้ก็ยังโอเคอยู่
อืม อุ้มนะอุ้มนะ
อุ้มอะไร
ต้องอุ้มมันนะห้ามถือตรงไม้นะหลุดนะ
<laughs> แล้วก็หลุดเหรอ
อืม เน่าแล้วเห็นไหมเอาไปโยนนู่นเลยทิ้งเลย
นี่เน่าจริงเหรอ
จริงไม่ต้องไม่ต้องพา
ผ่าผ่าดูก็ได้ ผ่า
ยูนเธอ เธอสมสมองกี่กี่เปอร์เซ็นต์นอนขึ้นขนาดนี้ไม่เน่าได้ยังไง
โอ้โห
<laughs> นู่นตรงนู้นนู่น
วางนี้ไปก่อน อันนี้ก็ยังได้อยู่แต่ไม่รู้นะอันนี้ลูกที่ไม่สุกเราตัดมาใช่ไหมครับจะกินได้หรือเปล่า
ดูก็รู้ว่าอ่อนมากค่ะ ให้นกให้หนูให้แมวกินเถอะค่ะ เห็นไหมเขาว่าแล้วทุกคนมันเป็นอย่างนี้อ่ะลูกนี้จริงๆมันอ่อนมากนะมันยังไม่แก่เลยค่ะแล้วมันหล่นลงมาไง อืม
อย่างนั้นวันนี้ทำให้แบบข้าวหมูทอดเบียร์แบบอร่อยอร่อยละกัน
โอเค
เสียดาย
ไปแล้วเขาไปเล่นกับลูกชายเขาแล้วบาย
เดี๋ยวเจอกันนะครับทุกคนอีกสองชั่วโมงนะ
จ้ะ
ก็หลังจากสองชั่วโมงแล้วนะครับทุกคนผมเบียร์มากนะครับทุกคน
เวอร์ไม่เห็นได้กลิ่นเลย
จริงๆ ได้กินแบบเบียร์ไม่ไม่ได้กินเหรอ
ไม่ได้กลิ่นเลย
บอกนะหนึ่งสองสามนั่นนี่ โห ไหนอะครับ ว้าเธอดูดิ เปื่อยมากอ่ะ
อืมแล้วทำอะไรต่อเหรอคะ
ต้องตักเด็ด
อืมแล้วไงต่อคะ
ต้นตักเด็ดใช่ไหมเธอก็เธอก็นอนต่อก็ได้
อ๋อโอเคค่ะ
เดี๋ยวนะ
ตักที่ไหนคะ
ยังไม่ตักเขาจิ้ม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 ก่อนรอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่ง
ต้องจิ้มอีกเหรอ ดูดิหมูยังมีรอยเขียนอยู่เลยเขารู้แล้วขาหมูเหมือนอะไร
เหมือนอะไร
เนี่ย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 
เธอเธอมืออย่างนี้ดิเธอมือมือขวาดิเฮ้ย อันไหนขาหมูเขายังงงๆเลยอันไหนขาหมูอันไหนขาส้ม
อยากดูใกล้ๆปะล่ะเดี๋ยวเอาให้ดูที่หน้าเลย
เฮ้ย อันนี้ ต้องจิ้มใช่เหรอ
เออเขาบอกไม่ต้องจิ้มหรอกมันเนี่ยมันเปื่อยจนไม่รู้จะเปื่อยยังไงแล้วค่ะ
แต่ว่าต้องจิ้มนะเพราะว่า
มีน้ำอยู่ข้างใน
เออมีน้ำอยู่ข้างในด้วยแล้วก็ตอนตอนทอดใช่ไหมแบบฟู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 ออกมาสวย หั่นอย่างนี้เราก็สวยเนาะ ต้องหั่นอย่างนี้ถ้าไม่หั่นใช่ไหมครับทุกคนอาจจะทอดเลยก็แบบไม่สวยก็ได้นะแต่ผมจริงๆผมก็อยากจะหั่นต่อนะแต่ว่ากลัวว่าแบบเนื้อแบบออกมาหมดอ่ะ
เละอืม
ประมาณหนึ่งถึงสองชั่วโมงเราเจอกันอีกแล้วนะ
อืม
เพราะว่าต้องทำให้แบบแห้งๆจริงๆอ่ะเมื่อก่อนนะเราทำหมูกรอบใช่ไหมครับแบบแห้งน้อยอ่ะก็เลยฟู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 น้อยใช่ไหมแต่วันนี้ผมก็มีเวลาเยอะอ่ะเพราะว่าตื่นเช้าอ่ะตั้งใจให้แบบแห้งนะเดี๋ยวเจอกันอีกหนึ่งถึงสองชั่วโมงนะจ๊ะไปผมก็จะนอนต่อ
มันแห้งจริงๆอืม
ก็แห้งไหมก็แห้งดีนะใช่ไหม
อุ้ยยังร้อนอยู่เลย
เหรอ
เออวันนี้จะทำเมนูอะไร
ขาหมูทอดเบียร์
จริงๆมันต้องทอดกับเบียร์ไม่ใช่เหรอ
แต่เขาดู YouTube ใช่ไหมไม่มีใครทอดกับเบียร์นะ
อ้าวแล้วทำไมชื่อเมนูขาหมูทอดเบียร์คะ
ตอนต้มไงตอนต้มใส่เบียร์ไง
อันนี้ก็ขาหมูต้มเบียร์ดิ
ก็สุดท้ายทอดไงต้มขาหมูทอดเบียร์
แต่ว่ามัน ทอดเบียร์คือต้องทอดกับเบียร์ดิเขาว่าคิดว่าเธอดูใหม่ดีกว่าโยน
เขาเมื่อกี้เมื่อกี้ดูแล้วดู YouTube สองสามคลิปไม่มีใครใส่ต้นทอดอะใส่เบียร์นะ
ไม่จริงอ่ะเธอชอบดูกอกอไงเดี๋ยวให้เขาดูดีกว่า
จริง
ไม่จริง อันเนี้ยจริงๆอ่ะมันเบียร์ไม่ได้ช่วยอะไรหรอกผู้ชายอ่ะเป็นข้ออ้างไงให้แบบบอกเมียว่าซื้อเบียร์มาจะเอามาทอดหมูแต่ที่จริงอ่ะก็ใส่เบียร์ประมาณแค่แก้วสองแก้วใช่ไหม
ไม่จริงไม่จริง แต่ว่าผมเบียร์จริง
แล้วก็เอาเบียร์มากินกับขาหมูไงหลอกเมียไง
ไม่จริงหรอก
<laughs> เมียไม่ให้ซื้อเบียร์แล้วก็บอกเอามาทำกับข้าวเดี๋ยวทำให้ดู
ไม่จริงหรอกไม่จริงหรอก
อันนี้ต้องใช่แน่นอน ทอดเบียร์ตรงไหนวะ
จริงหรือเปล่าแต่จริงๆใส่เบียร์น้อยมากนะ
เอ
ตอนต้มอ่ะ
อดิ แล้วที่เหลือ
เออจริงๆต้องใส่เป็นเหมือนแก้วได้นะแล้วก็ที่เรากินนั่งรอกินก็ได้นะเอออันนี้ต้องถามคนที่คิดเองอ่ะคิดเมนูนี้เองจริงๆผมไม่ไม่คิดอะไรเลยนะตอนแรกผมก็ดูแล้วก็เอ้ยใส่เบียร์แล้วก็อาจจะหอมกว่าหรืออาจจะอร่อยกว่าแต่ว่าผู้หญิงอ่ะคิดอีกอีกฝั่งหนึ่งเมียไม่ให้ซื้อ แล้วก็โกหกว่าทำข้าวหมูทอดเบียร์ถ้าอย่างนี้จริงนะฉลาดอันนี้เรียกว่าฉลาด แล้วก็วันนี้ต้องตำน้ำจิ้มใช่ไหมครับทุกคนน้ำจิ้มสไตล์แบบซีฟู้ดนะแต่ว่าผมก็ผสมกับสไตล์แบบลุงเอฟจิ้นนึง
คืออะไรคะ
สไตล์ลุงเอฟ
คืออะไรอ่ะ
ถ้าไม่เคยกินสไตล์ลุงเอฟมาก่อนเนาะ
เฮ้อ
อันนี้คือลุงเอฟบอกว่าสไตล์แบบเหนือ
อืม
เอากระเทียมใช่ไหมครับกระเทียมใส่เยอะๆก็ได้ แล้วก็ตำให้แค่แตกเฉยๆแหลกไม่ต้องอะไรมาก
แหลก
แล้วก็เอาพริกสดก็เยอะๆ แต่ให้แบบไม่ต้องเล็กมากนะครับทุกคนแต่ให้แบบพอดีพอดีสุดท้ายแบบลุงเอฟ
ตามให้พอแหลก
เขาบอกว่าอะไรเมื่อกี้
ไม่รู้
ตำให้พอดีพอดี
แต่ให้มันอะไรก็ไม่รู้
แต่ให้แบบไม่ต้องเล็กมากนะครับทุกคน ไม่ไม่ต้องนี่มากไงประมาณนี้อ่ะ
อืม
ประมาณนี้นะส่วนนี้ไม่ใส่นี่นะไม่ใส่น้ำตาลนะ
น้ำปลาพริกเงี้ยเหรอ
น้ำปลามะนาวพริกแล้วก็ขัดไม่ได้ก็คือ
เดี๋ยวนี้ยูนขาดไม่ได้นะคะ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่ายูนรู้แล้วไงว่าฝีมือตัวเองไม่ถึงไงชูรสดีกว่า
วะ
จริงๆไม่ต้องหั่นก็ได้นะคะ
ไม่หั่นกินยังกินยังไงอะ
ฉีกออกมาค่ะ
ฉีกเลยเหรอ
ใช่ค่ะเขาเห็นตรงเนี้ยดึงออกมาได้เลยเนี่ย
เนี่ยเหรอ
ดึงมามันมีแผ่นใหญ่กว่านั้นดิ
ได้แล้วว้า ชิ้นใหญ่ชิ้นใหญ่ ว้าทุกคน ลองทำน้ำจิ้มแบบนี้นะครับเหมาะกันมากเลยเอาจริงๆ อืม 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 อร่อยมากอ่ะนุ่มนิ่มอ่ะเธอไม่กินอันนี้ใช่ไหมเธอกินแต่อันนี้ใช่ไหมอันนี้เขากินนะ
ค่ะ อืม ระวังฟันหลุดนะ
อืม อืม อืม
เป็นอะไรคะ เธอเขาขอนิดนึงเขาขอกินแค่นิดเดียว
อืม อืม เสียงเหมือน เอ เอส เอ็ม อาร์ เลยอ่ะเมื่อกี้อ่ะ
ให้กัดของเขาดีกว่าอันนี้
โอ้โหให้กินยังไงอ่ะ
จิ้มน้ำจิ้มเลยค่ะจิ้มน้ำจิ้มเลย
อืม
มีความสุขกว่าไหม
อืมทำของเธอแบบกินง่ายจัง
นุ่มอ่ะ
อืม
ตอนนี้กินตรงนี้
ว้าทุกคนกินไม่ไหวแล้วนะครับจริงๆขาหมูอันเนี้ยดึงขากินได้แบบสามสี่คนเลยนะเอาพูดจริงๆใช่ไหมวันนี้เธอรู้สึกแบบเบียร์ไหมเลิกทำเบียร์ไหม
อืม ไม่ค่ะ
ไม่ใช่ไหม ตอนต้มมาต้มเรียบร้อยใช่ไหมครับผมก็นึกถึงนะแบบหอมเบียร์หอมเหมือนแบบข้าวอะไรเงี้ยไม่เหม็นขาวแต่ว่าสุดท้ายทอดแล้วก็ก็เหมือนเหมือนกันอาจจะเบียร์ทำให้เป็นเนื้อนุ่มนิ่มก็ได้แต่ว่าคนที่ชอบกินขาหมูอะไรเงี้ยแบบทอดอ่ะอร่อยอร่อยมันมันนะนุ่มนิ่มผมก็แนะนำเมนูนี้นะครับทุกคนแล้วก็อย่าลืมน้ำจิ้มนี้ด้วยนะโอ้ยฝนตกหนักมากทุกคนผมก็รีบไปนะครับหลังผมกำลังจะเปียกแล้วเจอกันวิดีโอหน้านะครับทุกคนบ๊ายบายครับสวัสดีครับ